สุดยอดระบบฮาเร็มสุดเทพตอนที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก อ่านก่อนได้ที่เพจแปลไปอ่านไปฮะ พวกคนนอกที่ว่าอยู่ที่ไหนกัน จะทำยังไงดี พวกเราไม่ใช่ทูตอะไรนั่นนะ เราแค่มาหลบภัยชั่วคราวที่นี่เท่านั้นเอง พวกเธอร่วมมือกับฉันแสดงต่อไปก่อนแล้วกัน พวกเราคือทูตที่ถูกเลือก เราเห็นภัยหายนะของอาณาจักรของท่าน และเห็นประชาชนของท่านต้องทุกข์ทรมาน ในนิมิตของเราจึงมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือท่าน ฮูเล่ ฮูเล่ เขาเป็นทูตในคำทำนายจริงๆ ที่แท้เขาก็มาจากต่างแดนนี่เอง คนนอกแล้วท่านจะช่วยเราอย่างไร เรื่องนั้นคือว่า เฮ้อ ไหวไหมเนี่ย นี่เจ้าล้อเล่นกันหรืออย่างไร ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าเรื่องวิธีการช่วยเหลือนี้ ข้าต้องคุยเป็นการส่วนตัว อย่าหยาบคาย ค่ะ เชิญตามข้ามา จักรพรรดินีเชิญแค่ท่านผู้ส่งสารเท่านั้น พวกท่านโปรดรออยู่ที่นี่ก่อนค่ะ ไม่ต้องห่วงฉัน พวกเธอไปพักผ่อนก่อนเถอะ เธอคือภารกิจของฉันใช่ไหม ขอฉันดูก่อน ถูกต้องใช่เธอแน่นอน ดีงั้นหาวิธีจัดการเธอเลยดีกว่า ภารกิจนี้พิเศษมาก นายไม่สามารถทำอะไรเพื่อแสดงความรักต่อจักรพรรดินีได้ไม่งั้นภารกิจจะล้มเหลว นายเป็นระบบไม่ใช่หรือไง ทำบ้าอะไรของนายเนี่ย ฉันไม่ได้เป็นคนตั้งกฎนะ อย่างที่บอกตั้งแต่เข้ามาที่นี่ ก็เหมือนว่ามีคนแทรกแซงระบบของฉันอยู่ ท่านไม่พอใจอะไรอย่างนั้นหรือ ฮ่าฮ่าไม่มีอะไร ข้าแค่เพิ่งจะเคยเห็นบรรยากาศแบบนี้เป็นครั้งแรกนะ ทั้งหมดนี่เป็นผลมาจากคำทำนาย มันพิสูจน์แล้วว่าท่านเป็นผู้ชายที่สามารถเข้ามาในโลกใบนี้ได้ ว่าแต่คำทำนายที่ท่านพูดถึงคืออะไรงั้นเหรอ ในโลกแฟนตาซี นี่คือพระราชวังในเมืองนางฟ้า มีเพียงแค่ผู้หญิงเท่านั้นที่เข้ามายังโลกแห่งนี้ได้ มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งถูกผนึกไว้ในโลกแห่งนี้ ทุกๆหนึ่งร้อยปีมันจะหลุดพ้นจากตาประทับและก่อให้เกิดความวุ่นวายไปทั่ว และทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มการอาละวาดจะมีคำทำนายจากสวรรค์ลงมา จะมีทูตศักดิ์สิทธิ์เข้ามาที่นี่เพื่อหยุดยั้งหายนะอีกครั้ง เพราะแบบนั้นข้าที่เป็นทูตศักดิ์สิทธิ์และพาข้ามาที่นี่เพื่อกำจัดสัตว์ประหลาดสินะ ท่านพูดว่าไงนะ อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร ข้าได้ยินมาว่ามีสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ในโลกแฟนตาซีแห่งนี้ หากใดที่ข้าได้สมบัตินั้นมาการกำจัดสัตว์ประหลาดก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ในที่สุดก็มา สัตว์ประหลาดกำลังจะทำลายผนึกแล้ว อะ อันตรายค่ะจักรพรรดินี นี่นี่เจ้าทำอะไรนะช่างกล้าเสียจริง กล้ามาลวนลามท่านจักรพรรดินีงั้นเหรอ เข้าใจผิดแล้วมันเป็นอุบัติเหตุ บังอาจนัก หยุดหอก ท่านทูตไม่ได้โกหกมันเป็นเรื่องจริง เราต้องหารือกันต่อว่าเราจะจัดการวิกฤตอย่างไร แต่ ต่อไปห้ามทำอะไรตามอำเภอใจอีก ค่ะ เมื่อกี้นี้ท่านเห็นตาประทับหรือไม่ อืม เห็นนะ แม้ว่าฉันจะถูกเรียกว่าทูตศักดิ์สิทธิ์ แต่ฉันไม่รู้วิธีจัดการกับสัตว์ประหลาดที่ถูกผนึกนี่ด้วยสิ นี่เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจด้วยหรือเปล่านะ นายต้องเพิ่มความชื่นชอบของจักรพรรดินีเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม คะแนนปัจจุบันเท่าไหร่แล้วล่ะ ศูนย์ ท่านมั่นใจได้เลยข้ามาที่นี่เพื่อกำจัดสัตว์ประหลาด แต่ก่อนที่จะทำแบบนั้น ผมต้องการข้อมูลก่อน หวังว่าท่านจะให้ความร่วมมือกับผมนะ ข้าขอถามอะไรหน่อย ทูตคนนั้นเขาเป็นคนยังไงกันแน่ เซียซีเว่ยรบกวนอะไรคุณเหรอ แน่นอนข้าคิดว่าเขาคงจะหลงในความงามของท่านจักรพรรดินี เขาไม่ใช่คนดีอย่างแน่นอน พวกเจ้าเองก็คงจะถูกเขารังแกเช่นกันสินะ แม้ว่าเซียซีเว่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยดีนัก แต่เขาไม่ใช่คนที่จะฉวยโอกาสอะไรแบบนั้นหรอกนะ ถ้าข้าไม่ไปทันเวลาจักรพรรดินีคงจะถูกลวนลามไปแล้ว ว่าไงนะ ถ้าหากต้องการให้ฉันช่วย เธอต้องเอาร่างกายมาให้ฉัน ข้าไม่ยอมจำนนต่อความลามกของเขาหรอก เขายังโกหกอย่างไม่ลังเลว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ผู้ชายนี้มันช่างน่ากลัวซะจริงๆ มันก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะ ไม่ใช่แบบนั้นอย่างแน่นอน เซียซีเว่ยเขาไม่ใช่คนแบบนั้น หากพวกเจ้ายังยืนยันที่จะปกป้องมันอยู่อีก ข้าก็จะแสดงให้เจ้าเห็นเอง ที่นี่งั้นเหรอครับจักรพรรดินี ข้าก็ไม่แน่ใจมันอาจจะอยู่ลึกหรือเปล่า งั้นข้าใส่เข้าไปแล้วนะ รอก่อนข้ายังไม่พร้อม เสียซีเวยนายพร้อมที่จะตายหรือยัง เดี๋ยวทำไมเธอถึงได้มาอยู่ที่นี่กันล่ะ นี่เธอบุกเข้ามาได้ยังไงมันเสียมารยาทมากเลยนะ แต่เธอมาที่นี่ก็ดีแล้ว ฉันจะเข้าไปสำรวจข้างในนี้ จากว่าที่นี่บอกว่าจักรพรรดิองค์ก่อนๆมีสมบัติลับที่ซ่อนเอาไว้ที่นี่ สถานที่แห่งนี้ถูกปิดผนึกมาเป็นเวลาร้อยปี และไม่มีใครก้าวเข้ามา หากเป็นความจริงที่ว่าสมบัติลับที่สามารถผนึกสัตว์ประหลาดได้อยู่ข้างในแน่นอน ท่านลงไปในนั้นไม่ได้นะ ข้าจะลงไปกับพวกเขาเอง ไม่ได้ ข้างในนี้มีเพียงแค่จักรพรรดินีเท่านั้นที่รู้ทาง และห้องเก็บสมบัติลับ เจ้าคอยอยู่ที่นี่เถอะ ข้าจะเข้าไปด้วยตัวเอง ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวข้าจะดูแลจักรพรรดินีเอง เราไปกันเถอะ ไว้ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ